องประกาศแห่งคุณครู จังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อข้าก็นบนอบนิ้วถวายบาทบังคมห้องละปนมก่อนยกใส่สวงของข้าสาธุเด้อเพลบบุตรทั้งห้าเทวาดาผู้ทั้งสี่ธรณีอนาถนาคนางน้อยเมขลาทันละปะอินโยฟ้าเป็นใหญ่ในสวรรค์หาละกวันทานกข่าวถึงเชิญทันละจากการไก่อึดเชิญมาเสด็จด่วนจับจอมก่อนมาเรอว่าสอดแจ้งแฝงขาผู้ที่ลำสาธุเด้อคุณเบียนดาอีกซ้ำพอมพำมันดาเลือดอัวราสวินทันมาอินย่อให้อย่าไล่หนีข้าโคมาเก้ากะมอมเชิญเด้อพ่อเชิญเด้อพ่อเชิญมาเมื่อคำผมจะมาลมกุสุเนวะกับถึงคุณปะแก้วแนวนอมรกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีทั้งหมดอยู่ในสกลนี้สกลนี้พลเสียในทัพทรงธรรมขัดกิ่งขอบเด้อพ่อข้อเด้อพ่อก้อยเล็งจากป่ายานกาส่องมาให้มีฤทธิ์กาปากว่าขาขยับให้ถึกใจคนละฟังอมรโหยห้องสมองของข้าปัญญาไว้ในท่าว่าอันใดให้ของแขวแววกาทาเปียวข้าละสิลำบาดเกี่ยวป่าวาดสัตว์ประชันละก่อนอาจารย์สอนของฉันดวนละปาละละกันจีมือนี้มีงานรองสัพกรย่อยืนนั้นเด้อพอนั้นเด้อพอพนมนิ้วยกขึ้นย่อไว้ละบางเสียนสาธุเด้ออย่าได้มีบอลเพียนบอนเพียนจงไหลเลียนเวียนมาอย่ามีค่าแนวใดให้วางไว้ใจกาเขาสิยำสิขาวิชายำบุญวีดว่าผิดยิ่งหน้าน้อยเบียใส่กระสังตามเพิ่นละสิทิมใส่น้ำลงลงในสมุทรให้พ่อปานเป็ดหมดเอาปีกก้มหัวไว้หันใจนำคนข้างมีใต้จากเถื่อเขาสีใส่ยาเบื่อระเบิดทิมพามาเฮงใส่นี่ก็ต้องเมื่อนี้ข้าเรียกร้องเอินทานงานประชันดูอาการทางลำอย่าต่ำคนละนี่นะโอปมาคือมา คือมามาวินเขาขีดอาสวินโบข้าจ้าเทวทางไม้ฉันขอวัดอรหังสัมมาฉันขอวัดอรหังสัมมายกมือขึ้นหน้าสรณาบังคมพ้องละปนมก่อนแล้วก็เชิญเดินย่อยืนละให้มาตั้งอยู่เก้าสมองข้าผู้ลำสาธุเดอกับถึงคุณอานาถนามพื้นแผ่นธรณีกับถึงเทพา อากะน้องในนามนี่มาสู่คำตนตุยงามเลือดเกิดมาในโลกนี้บ่มียานย้อนไปกับเทิงอินผมฟ้าให้มาสู่คำสอยขอให้เสียงลำวอยลำวอยลำวอยเพราะปลมพัดไม่มาต้องเดี่ยวสุเมลกับเทิงโบใส่เท่าต้นเสือยมพิบาลให้บันดาลต้นโตรังคนละเขียนแต้มอาราอันตาเจ้าผู้เป็นแก่นในธรรมก็ดันเด้อคอยเสียงลำมวนลำมวนละกอมแค้นดังก็พอปานฟ้าผ่าตองเข้ายอดนิรพันธ์สาธุเด้อคนละครูบาอาจารย์ผู้ละประสิทธิ์สอนให้ บอนที่ฉันเรียนได้มาไว้คนฟังอย่าได้บังความคิดให้สังเกตเบิดยังให้เสียงลำดังเท่าสุวรรณพมาสันสีนั่นละเด้อพอนั่นละเด้อพอยมีคนนอบน้อมลำขึ้นว่าแต่ดีอยู่ในที่ทีวีคงเขจักรวาลอย่านั่นละอย่านั่นละอย่าได้มีคนหานคนหานแข่งประชันขันจอสีลำเทียงลำสอ ลำสอยอปะก้อนขันใส่ลำแข่งกนายมาท่าฝ่ายก่อนละฝ่ายก่อนยามาท่าฝ่ายก่อน อ้าวผู้บ่าวก็จะแม่นมักฟ้อนคักเนี่ย ห่าวคักห่าวแน่เนาะแม่เนาะ ลูกไผผัวไผเนาะเนาะ เอามานี่คณะเจ้าภาพเพิ่นในสร้างน้ำทำบุญเนาะแม่เนาะมือนี้แสดงว่าเพิ่นมีความเสื่อในว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีเพิ่นจังค่อยสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาส่งพลาไปให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดล้มหายตายจากโลกนี้สู่ปรโลกเบื้องหน้าไปแล้วเอาบัดนี้หมอแค้นเฮาเมาเรื่องกองบุญกองทานเมื่อนี้คณะเจ้าภาพเพิ่นให้สร้างบุญสร้างทาน เอาอันนี้ฟังเด้อเจ้าอีพอดอกพี่กุลฟังเด้อเจ้าอีพอดอกพี่กุลเมื่อในท่านทำบุญละสถาแก่กาหาเด้อแม่หาเด้อแม่หาหมอลำยางกามาสีมางันนมาตกเถียงกันหาความสมซื่นให้กองบุญดาดื่มและสนุกสมบูรณ์จังนั้นละจังนั้นละจังสละต้นทุนทำลงเด็ดขาดพ้องเป่ารองโมยาดน้อยใหญ่เสาถึงว่างว่าเขาเวทีนักปาดฟังหมอลำเด็ดขาดไปสัวไผ่ดีทั้งละอยู่ในเวทีว่างลงปงทาไผ่ละก็พากันซาถึงตั้งรังไก่จังหมอลำใดไผ่ซากันละเวลเวลถามหาน้ำละก็ถามหาเสือว่าใดไผ่ฟังไผ่พอเจ้าภาพเพิ่นก็บอกลงไปว่าผู้นั้นละพ้นนี้สองละก็แม่นโตพี่บุกไแต่โภชนามาสนทันนาสินทละกันไหลพอเจ้าภาพเพิ่นก็ตกแต่งใส่ตกแต่งใส่ปกคันละปะลำหอพระคุณพระธรรมบันนอนบันอยู่โตโมสะโตโมแนวตั้งเสิงเตียนหอพระพุทธเตียนลงตาบันออกเป็นละผู้อยู่ทางนอให้รักษาท่านพุกปะลำสร้างท่านมาตรงเที่ยวตรงชอดีบทดอกเถาพอเรียบร้อยพรดีดีบทดอกเถาพอเรียบร้อยพรดีขันขึ้นสู่เวทีและแสดงบทบาทบทบาทดีกับสัวฟังว่าไปอ่อนไปแข่งกำลังขึ้นแสดงเริ่มที่มีใหม่พ่อเจ้าภาพเพิ่งก็ตกแต่งใส่ตกแต่งใส่กองมหาทานแต่เด้อแม่แต่เด้อแม่แต่มาลงมากันพลังลังก่อนก่อนละการสำคัญเด้อระว่าแม่นบอลแม่นมาละกับไปโมสาเริ่มจังสีขึ้นมาจนถึงใหม่ใหม่ เวทีลำนี่ก็ใส่แจงสองปานดาวเห็นละผู้เบาผู้สารวาเด็กเล็กแก่เห็นเทิงพอละก็เห็นละเธอแม่เห็นละเทิงพอละก็เห็นละเทิงแม่สุดหูสุดตาเป็นบทศรัทธาสร้างสรรค์ปั้นแต่งหลอดไฟแดงไฟแบงสีอ่อนสีนวลยังละอยู่ตามคำปวดละพยามันงานมวลละฟังเด้อแม่ฟังเด้อแม่ฟังหมอลำสีนวลสีนวลละเยยหยอกหลอกกันมาทันดนละสิยดถึกกันละแม่ใหญ่จักว่าไปสีไรที่แลกฟังกันละมีเครื่องมาเสพละส่งเสียงเฮียงพลละมีไฟนวลไฟพลตั้งละประดับปันดาตั้งกองบุญละคือละมาของท่านของแจกวันละสะดุแปลกแปลกขอต้มขอรมมีผ้าพื้นผ้าผมบ้าไม่ผ้ากาดกันละบ่ให้กาพัดยามยางห่อท่านไปบ่พากันละกองบุญคุณพอมีธงทิวธงจอไฟหลอดมงคลมันจังมาเรบุญสมงานการก่อนิมนต์เน้นหลวงพ่อหลวงพ่อมาสวดหัวทีจังบอกขอรันนี้โมชาสาขีดตอนกลางเว้นพระเทศพระเทศแสดงบทชากนรัตนาในงานคุณพ่อหอพระคุณว่าต่อกันพวกสตอหอพระคุณว่าต่อกันพวกสตอสิลองอาขึ้นดูลองซิมตอนคำ เอ้ยเนาะ ลำจังหน่อยเนี่ยเด้อเท่าเด้อใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่ ผู้บ่าวบ้านนี่จะเป็นมักมวนนะวันลูกเนาะ มักมวนฮอดผู้สาวไม่รู้เต้าเล่าอ่อน ผู้สาวผัวเผือ ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าขึ้นมาสามจบแล้วกราบลงสามเทือแล้วจังว่าสุนาตุมีพันตีอุปคุตโตมหาเทโล อุปคุตตังมหาเทลังสัดดันจังอรนังกโร มิ ละพ่อได้เป็นสิริมงคลวันนี้ขอนิมนต์ให้ดูแลตลอดข้าก็เจอละองค์ยอดองค์ยอดขึ้นโยโมชาเริ่มจากสิ่งขึ้นมาจากประดับตกแต่งไปทางหน้าจังแมงกองบนกองท่านขึ้นละที่แรกทำงานศรัทธายาแม่มันละสิมีอย่างแน่สิเว้าให้ฟังก็ต้องเล่าจริงจักผู้หญิงใช้ตึงคู่เริ่มละที่แรกแล้วก็ล้อฟังโยบ่เกี่ยวบ่กินละเพราะมันยังแต่เว้นเวลาความคำท่านกับสิ่งต้องนำไม่พลาดฟังไปท่านกับสิ่งต้องนำไม่พลาดฟังไปมันสิมีทะเลศรัทธายาแม่ให้ก่อวังสีแพ้ความรู้เรียนก่อนละพุทธองค์ทรงสอนต้องนำต้องบอกท่านในหน้านอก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 ต่ำต่ำสูงสูงเนี่ยมาแล้วเต็มพุงละบติดบ่อยู่แต่เดี๋ยวนี้เธอก็นำพวกมูยสิดวนไว้ไหลไว้ท่าเบิ่งล้วนไล่ผู้ใดมันได้ท่าแม่นจังได้แม่ละจังไหนมันก็ต้องได้ว่า ได้ว่าเดิกใส่กันงมมากะจังที่สมหมอลำโพใหญ่ยาสิบาวให้ไล่อดก่อนเวลา เวลาผู้เจ้าได้จ้างมากะจริงกินหัวอยู่ ว่าจังไหนมีเมียเราไปเท่านี้ อ่ะ อันนี้ว่าเรื่องของบุญของท่านไม่ได้สร้างขึ้นมา จ้า อ่ะ พี่น้องเขาก็มักมวน อยากฟังลองฟังลำ อันนี้เราเป็นสังฆาสังเกตไม่พอให้แม่พนูว่าเรื่องบุญเรื่องท่าน บานี้ยันไว้เข้ามา กราบนมัสการไปถึงท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ที่เป็นประธานฝ่ายส่งในค่ำคืนนี้ก็ดี พูดละเด้อลูก พี่เน่นของเฮาหลวงพี่เด้อบ่ ผู้เป็นประธานฝ่ายส่งในค่ำคืนนี้ก็ดี ลองลงมาก็กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แส่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว พี่น้องบ้านโน้นขวางสุขุสุขุนเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อตลอดบ้านใกล้ชิดติดกัน บ้านน้อยหอยบ้านใหญ่ บ้านไทยและบ้านลาว เมื่อนี้บุญไหลใส่ยาวบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาพลามีภัชดาภรณ์ พร้อมด้วยวัลลภ เสียงสนั่นนาได้มาเสียบส่องเจรองงานในบ้านมวลลาชวนในพวกพี่น้อง มาฟังแล้ว มาฟังแล้วได้ซื้อ ละใจ ขั้นมาหอดมาถึงแล้ว ลูกสาวลาภัชดาภรณ์ บ่มีอย่างมาตอนมาฝากดอกเด้อยาเด้อ มีแต่เสียงร้องเสียงลำเสียงปีและเสียงแคนมีฉะนั้นแล้วถือโอกาสไว้พรไว้ใช้แก่คุณพ่อคุณแม่ ที่เสียสละเวลาอยู่เวลานอน ฝนตกก็ได้แข่งได้แมวหมดเลย แม่นบ่ยา ฝนตกก็ได้แข่งน้ำแกงก็ได้ลอยได้มานั่งฟังลองฟังลำลูกสาวลาในคืนนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บยาสะใด ความไข่ยาสิมี ขันนอนหลับไก่ดีมึนมืนเด้อพอเด้อ นอน ตื่นในเจ้าได้เงินแสน แบดมือไปได้แก้วมานี่โชค เจ้าปากโพดมีผู้หิวปูนา อันว่าศรัทธาคือคำมาอัน ศรัทธา คือคำมาอันใจมโน คือความ เสีย เจ้าท่านป่าและก่อนเนอเกลือก้อนก็แม่นทาน แม่นสิท่านดอกไม้เทียนถูกมาลา บูชาคุณพระไตรรัตน์หน่วย มณีดอกแก้ว บัดนี้มาแล้วภัชดาภรณ์มาแล้วมาเห็น กันนี่คือ เก่า ภัชดาภรณ์หลานโมเจ้ามาแล้วอีพ่อลุง จังไม่สมมาตรมงคุณพ่อเป็นศรัทธาจังไม่สมมาตรมงคุณแม่เป็นศรัทธาภัชดาเป็นคนละมานำกันนี่คืออดีต ศรัทธา มีหน้าใจกวง คนกำมังขันสม เสีย ละเมิดคืนให้สมเงินค่าจ้างศรัทธาเจ้าผู้แต่งทานขอขอบคุณเด้อคุณพี่ผู้ใหญ่บ้านอยู่ใส่ละพี่ผู้ใหญ่ อ๋อพี่ผู้ใหญ่สุดหล่อขอบคุณหลายๆเด้อพี่ผู้ใหญ่สุดหล่อเด้อ ขอบคุณท่านรองนายก ขอบคุณท่านผู้นำหมู่บ้านผู้สวยอบต.เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านขาดบ่ได้คือคณะเจ้าภาพของเฮาขอเสียงหน่อยค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยอยู่เย็นเป็นสุขเด้อนะคะ สำหรับน้องสาวคุณครูหนิงของเฮานะคะขอบคุณหลายๆเด้อนะคะขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยเอาลอตเตอรี่เงินล้านเฮ็ดเสือนอนเด้อ ในตัวไหนเนี่ยเนาะบอกหมอลำน้ำในเด้อบาดเดียว เอาอาจารย์นักดนตรี เพลงยังล่ะ เคลื่อนล่ำเปล่า ขอน้ำผู้ใส่สิได้ฟังอยู่ล่ะกันเคลื่อนล่ำเปล่า
โอ้คือบอกขอกุหลาบแดงมาคันนี่แม่
ก็หูอยู่ตัวเนาะอ่ะวันนี้อาจารย์นักดนตรีเฮา ขันสีล่ำแค้นยาวๆผู้เบาก็เขียวเขียว ผู้เบาเมียเผลอ ว่าจังไหนคุณพี่คนสวย กฐินลืมทิน อาจารย์ยาวขึ้นอาจารย์ห้าว อาจารย์นักดนตรีลอกยังนี่ โอ้ยลอกโสเล กฐินขึ้นทินกันไร เห็นแล้วก็ลองโลด ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไกล แดนดินถิ่นสตอภาคใหญ่ แต่หัวใจห้องหาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจลังลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าวจากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิขึ้นบ้านเฮา ไปนั่งเมืองบุญส่งเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันหมาย คำอายสั่งอย่างดังกองอย่าวอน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 หัวใจสึกห้องอาวอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบ่เคยลืมมากะทินเฮิงกินสตอผักใหญ่ อยากกินบากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่บากกะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหัวเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าวจากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิขึ้นบ้านเฮา ไปดังเมืองบุญส่งเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา ใช่เฮ้ย น้ำอายสั่งอย่างดังกองอย่าวอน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 หัวใจสึกห้องหาวอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบ่เคยลืมบากกะทินเพิ่งกินสตอผักใหญ่ อยากกินบากสตอเถื ใด ก็คิดใส่บางกะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตาย สิโวยวายอย่างเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี เฮิงปีนี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาทักพ้อกันน้อง น้องสิตาวคืนถิ่นกะทิ ลืมใจไว้มุกดาหาร หลังจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องเฮียที่มุกดาหาร คุยกับน้องตั้งนาน แล้วมาถึงบ้านก็ซื้อเป็นปี ไม่เป็นนักกินและอันนอนเลยพี่ รักษาอย่างดี แต่ใจน้องมันยังเหีย โอ้เมืองมุกถิ่นงาม พี่ชวนน้องงามฝั่งโขงนั่งเรือ โอ้รักน้องนั่งเกลือ ที่มันในค่า รักษาความเข้ม จุดเทียนบูชาที่ฐานพันเล่ม ให้รักเปี่ยมเต็ม อย่ามีวิ